อรูปาวจรจิตหมายถึงจิตที่ท่องเที่ยวเกิดอยู่ในภูมิมาเป็นที่ตั้งแห่ง วัตถุอรูปและ กิเลสอรูปเป็นส่วนมากคำว่าส่วนมากก็คือหมายความว่า สามารถที่จะ รับวัตถุกามได้ วัตถุกามในเรื่องของธรรมารมณ์นะในเรื่องของตัวนี้เพราะว่าวัตถุอรูปเนี่ยได้แค่อรูปาวจรจิต12และเจตสิก30แต่ถามว่าเวลาที่ อรูปพรหม ไม่ได้เข้าฌาน เขาจะเอาจิตดวงไหนเป็นอารมณ์ ถ้าไม่เข้าฌาน เราศึกษาเรื่องจิตมาเราต้องพยายามนึกถึงภูมินึกถึงคนด้วยว่า ในส่วนของอกุศลจิตก็ตามกุศลมหากุศลจิตก็ตามเกิดกับใครบ้าง นึกออกไหมครับ ดังนั้นถามว่ารูปพรหมเนี่ยมีกุศลไหม มหากุศลมีอกุศลไหม มีเว้นกี่ดวงพรหมไม่มีอะไรเอ่ยพรหมไม่มีโทสะเดี๋ยวเราขึ้นไปเรียนนั้นหมายความว่าอกุศลก็ตามหรือ มหากุศลก็ตามเป็น วัตถุกามหรือวัตถุรูปวัตถุอรูป นึกออกไหมครับเป็นวัตถุรูปเป็นวัตถุกามวัตถุกามคือกามาวจรจิต54เจตสิก52รูป28วัตถุรูปคืออะไรเอ่ยรูปาวจรจิต15เจตสิก35วัตถุอรูป อรูปาวจรจิต12เจตสิก30แต่พอที่บอกว่าเป็นส่วนมากเห็นไหมครับส่วนมากเขาเข้าฌาน ออกมาเป็นกุศลจิต ก็อาจจะถ้าเผื่อว่าท่านอยู่ในฌานท่านก็ชอบอยู่ในฌานแต่โดยส่วนมากแต่ท่านเจริญกุศลได้ท่านมีอกุศลไหม อรูปภพ มีไหมครับ ท่านมีตาไหม ท่านไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายท่านมีอะไร ท่านมีใจแล้วถามว่าท่านมีสัญญาไหม
มี
มีท่านมีกิเลสไหม
มีครับ
มีดังนั้นหมายความว่าเวลาที่ท่านออกจากฌานมาเนี่ยท่านเจอกิเลสไหมเจอ ถ้าไม่เจอเนี่ยแสดงว่าเราไปอรูปก็ได้จะได้ไม่ลงอบาย แต่สุดท้ายเนี่ยท่านลงมาเรื่อยๆดังนั้นจะเห็นว่า บอกว่าอยู่ใน วัตถุอรูปและกิเลสรูปโดยส่วนมาก กิเลสอรูปโดยส่วนมากดังนั้นหมายความว่าสามารถมี วัตถุกามได้ก็คือมีกุศลจิตมีอกุศลจิตเป็นต้นนะครับ อันนี้เราคร่าวๆก่อนในส่วนคือการเรียนเรื่องของจิตเราต้องรู้จักบุคคลด้วยเราต้องรู้จักภูมิด้วย นะครับ ตอนนี้เมื่อกี้เราอธิบายไปแล้วเรามาดูคำศัพท์ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องการอธิบายคำศัพท์นิดหนึ่งถ้าเราผ่านหูผ่านตาเดี๋ยวขึ้นไปแล้วจะไม่ได้มีการอธิบายตรงนี้นะครับ หนึ่งในอรูปฌานที่หนึ่งเรียกว่าอากาสานัญจายตนะ หมายถึงอากาศที่เพิกปฏิภาคนิมิตออกแล้วหาที่สุดไม่ได้ เป็นตั้งแต่ที่เป็นที่ตั้งแห่งจิตหรือจิตยึดเอาความว่างหรืออากาศที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นแหละเอามาเป็นอารมณ์ นั้นอย่างที่ผมบอกว่าเราเจริญกสิณมาก่อน พอเพ่งกสิณก็คือขณะที่เราเพ่งวงกสิณ อุคานิมิตจะเป็นไงครับ ถ้าเราเพ่งสีแดง สีแดงก็จะ ติดตาติดตาคือเวลาที่เราหลับมันลงใจหลับตาปุ๊บเป็นไงเอ่ย คือถ้าแรกๆยังไม่เป็นอุคานิมิตมันจะเป็นสีเขียว พอเราเพ่งสีแดงแล้วมันจะมีเขียว แต่เขียวเนี่ยมันจะหมุนไปเรื่อยๆแต่ขอบมันเนี่ยมันจะแดงอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่เขียวๆนี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันเป็นแดงหมดเหมือนกับตาที่เรามอง เมื่อไหร่ที่หลับตายังเห็นเหมือนกับที่มองเรียกอุคานิมิต แต่เมื่อไหร่ที่เพ่งอุคานิมิตไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องอาศัย นิมิตกรรมฐานแล้วนะเพราะว่าอุคานิมิตเกิดในใจเราหลับตาเราไปที่ไหนก็มีอุคานิมิตสีวงสีแดงนี่อยู่ หลังจากนั้นถ้าเพ่งไปเรื่อยๆจะเข้าถึงปฏิภาคนิมิตเกิดพระนาปีติ พอเกิดปฏิภาคนิมิตสีแดงนั้นเป็นยังไงเอ่ย ใส ใสก็คือสวยในขณะที่เราไม่เคยเห็นความใสสวยแบบนี้ในโลกมนุษย์ อันนั้นหมายความว่าเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งเองไม่ได้อันนั้นหมายความว่าปฏิภาคนิมิตเกิดเนี่ยมันใส พอใสแล้วเป็นไงเอ่ย ถ้าเราจะทำอากาสานัญจายตนะฌานเราต้องเพิก วงนี้ออกเหมือนกับเราเอาขอบ ของปฏิภาคนิมิตนี้ออกพอออกแล้วเป็นไงเอ่ย ข้างในกับข้างนอกก็ เป็นพื้นที่เดียวกันก็คือเพ่งออกไปเลยว่าไม่มีที่สิ้นสุดพอตอนแรกเพ่งอยู่มันจะมีจำกัดแค่วงกสิณนะเราจะขยายใหญ่แค่ไหนก็ตามแต่ก็ยังมีจำกัดใช่ไหม แต่การเพ่งอากาสานัญจายตนะคือไม่มีจำกัดของเพิกวงกสิณ กสินุคาติมาคาสาคือการเพิกเอา วงกสิณออกจึงทำให้ไม่มีพื้นที่จำกัดแล้ว ท่านก็เพ่งความว่างเนี้ย อากาศเนี้ยไปเรื่อยๆ บริกรรมว่า อากาศไม่มีที่สิ้นสุดอากาศไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยบริกรรมไปแล้วก็เมื่อไหร่ที่ได้ปุ๊บก็จะกลายเป็นอากาสานัญจายตนะฌานจิตนั้นเรามาดูคำศัพท์นิดนึง ในสามคำนี้จะมีอากาสะก็แปลว่าที่ว่างอากาศที่เพิกปฏิภาคนิมิตออกแล้วนะครับ อีกอันคืออนัญจะ อนัญจะจริงๆตรงนี้เนี่ยสาวลีน่าจะรู้นะเดี๋ยวจะมาจากอนันตะนะแต่ว่า ตรงนี้หาที่สุดไม่ได้นะครับ แล้วก็อายตนะแปลว่าที่ตั้งหรือเป็นอารมณ์ นะนักบาลียิ้มแล้ว เรามาดูนิดนึงว่า ถ้าเราแปลเนี่ยก็คืออากาศนั่นเองเป็นอนันตะถ้าเราเอาสองคำนี้นะ อากาศนั่นเองเป็นอนันตะหาที่สุดไม่ได้จึงชื่อว่าอากาสานันตะ อันนี้อากาสานันตะเนี่ยหมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวอักษรนะฮะเปลี่ยนตัวอักษร โดยอำนาจแห่งภาวะปัจจัยนักบาลี ก็คือหมายความว่าในอรรถของตัวเขาเองเนี่ยมีภาวะปัจจัยอยู่เนี่ยจึงหมายความเหมือนเดิมก็คือจากอากาสานันตะเป็นอากาสานันจักความหมายเหมือนเดิมนะครับ คือปฏิภาคนิมิตของกสิณทั้ง9ที่ถูกเพิกออกเลยเรียกว่ากสิณุคาติมากาสานั่นเองดังนั้นสองคำนี้พอรวมกันแล้วจะเป็นอากาสานันจักก็คืออากาศที่ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับนี่คืออากาศที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคราวนี้อากาสานันจักนั่นแหละนั่นเองเป็นอายตนะ อายตนะแปลว่าอะไรเอ่ย ที่ตั้งหรือเป็นอารมณ์ดังนั้นอากาสานันจักนั่นเองเป็น อายตนะคือเป็นที่อยู่หรือเป็นอารมณ์ของอรูปวิญญาณดวงที่หนึ่ง หรืออรูปฌานที่หนึ่งนะครับจึงชื่อว่า อากาสานัญจายตนะฌานเอาอายตนะเข้าไปด้วยก็แสดงว่าอากาศที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นแหละเป็นอารมณ์ของจิตดวงแรกของอรูปฌานนะครับอากาศแล้วบริกรรมว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุดเราเอาเข้าใจแค่นี้ก่อนนะครับถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวจะ ไปในปริเฉทที่9แล้วกันนะครับค่อยรู้คำศัพท์นี้ก่อนว่ามาจาก3คำนี้ ส่วนอันที่2วิญญาณัญจายตนะ หมายถึงจิตดวงก่อนวิญญาณนี่คือ วิญญาณคือใครเราดูลองตามผมมานะครับวิญญาณคือใคร คำนี้คืออากาศใช่ไหมอากาศมาจากไหน อากาสานัญจายตนะอากาศมาจากไหน เราต้องรู้คือเรียนจบ เรียนจิตตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราต้องรู้คร่าวๆแค่นี้ว่าคำว่าอากาสานัญจายตนะนี่อากาศมาจากไหน มาจากการเพิกปฏิภาคคณิมิตของกสิณทั้ง9จากกสิณไหนก็ตามแต่พอเพิกออกแล้วเนี่ยการเพ่งอากาศไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยโดยการเอาอากาศไม่มีที่สิ้นสุดมาเป็นอารมณ์ อายตนะนะ ก็เรียกจิตดวงนั้นว่าอากาสานัญจายตนะ ฌานจิต เป็นอายตนะคือเอาเป็นที่ตั้งหรือเอาไอ้นั่นมาเป็นอารมณ์ของตัวเอง นะครับส่วนวิญญาณวิญญาณคืออะไร วิญญาณคือจิตจิตดวงไหน ก็คืออากาสานัญจายตนะนั่นเองคือผู้รู้ อารมณ์คืออะไร อากาสานัญจายตนะอารมณ์คืออากาศไม่มีที่สิ้นสุดผู้รู้ก็คือจิตที่เรียกว่าอากาสานัญจายตนะฌานจิตส่วนฌานที่สองเรียกว่าวิญญาณวิญญาณัญจายตนะหมายความว่าวิญญาณนั้นคือ อากาสานัญจายตนะคืออรูปฌานดวงแรกนั่นแหละ ดวงสองเนี่ยเอาไปเพ่งดวงแรก มันเหมือนกับเราเพ่งผู้รู้เนี่ยสมมุติว่าถ้าเราเห็นความคิด แล้วใครคิด เห็นความคิดไหม สมมติเราคิดอยู่เรื่องหนึ่งพอเราคิดไปแล้วแล้วไงเอ่ย พอเราเห็นความคิดความคิดหยุดไหม หยุด แล้วถามว่าสติที่เห็นความคิดเนี่ยสติคิดไหม สติไม่ได้คิดแต่มีใครคิด มีจิตก่อนหน้านี้คิดใช่ไหมนั่นหมายความว่าการที่จิตเห็นจิตเนี่ยหมายความว่าสติเนี่ยเห็นว่า เห็นความคิดและเห็นจิตด้วย ขณะที่เห็นจิตเนี่ยเหมือนวิญญาณัญจายตนะเนี่ยขณะที่เพ่งอากาศอยู่มันมีคนเพ่งอากาศ เราก็เลยแทนที่จะเพ่งอากาศอยู่เราไปเพ่งตัวเองจิตขณะต่อมาเห็นว่ามีจิตดวงนี้เพ่งอากาศ เราก็เลยเพ่งจิตไม่เพ่งอากาศแล้ว ก็เพ่งอากาสานัญจายตนะไปเรื่อยพอเพ่งอากาสานัญจายตนะก็ถ้าได้ฌานก็จะเป็นวิญญาณัญจายตนะไม่ได้เอาอากาศแล้วนะเอาตัวเองตัวเองเห็นตัวเองตัวเองเห็นตัวเองจิตเห็นจิตนะครับดังนั้นเรามาดูคำศัพท์ว่ามีคำว่าวิญญาณนั่นคือจิตตรงนี้เป็นอากาสานัญจายตนะฌานจิตอนัญจะก็คือหาที่สุดไม่ได้ อายตนะเป็นที่ตั้งหรือเป็นอารมณ์ ถ้ารวมแล้วเนี่ยวิญญาณนั่นเองเป็นอนันตะ ถ้าวิญญาณนั่นเองเป็นอนันตะก็เรียกว่าวิญญาณานันตะ แล้วถ้าเผื่อว่าเราแปลงอักษรนะเป็นเรื่องของ เป็นภาวะปัจจัยนะเป็นอัตของตนของเขาเองเปลี่ยนเป็นวิญญาณัญจะนะนี่ต้องถามนักบาลีนะครับวิญญาณัญจะได้แก่ดังนั้นก็คือได้แก่อรูปฌานดวงแรกนั่นแหละที่เป็นวิญญาณก็คืออากาสานัญจายตนะ แล้วพอบอกว่าเอาคำนี้นะ วิญญาณัญจะเนี่ยนั่นเองเป็นอายตนะ คือ เอาตรงนี้แหละเป็นอารมณ์ ไอ้ตรงนี้ก็คืออากาสานัญจายตนะนะเอาอากาสานัญจายตนะมาเป็นที่ตั้งหรือเป็นอารมณ์ของจิตอีกดวงหนึ่งจิตดวงนั้นที่เพ่งวิญญาณนั่นเองเนี่ยเป็นอรูปวิญญาณที่สอง เรียกอรูปวิญญาณที่สองว่าวิญญาณัญจายตนะฌานจิตนะครับด้วยอำนาจบริกรรมว่าวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ งงไหมครับไม่งงนะ อันนี้ก็ ย่อยให้ง่ายที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจเลย คราวนี้ดูที่สาม นะลองดูต่ออีกว่าอากินจัญญายตนะหมายถึงความไม่มีแห่งอรูปวิญญาณที่หนึ่ง อรูปฌานที่สองเนี่ยนะเพ่งอะไรเอ่ย เพ่งดวงหนึ่ง ส่วนดวงสามเนี่ยเขาเพ่งความไม่มีของ ดวงหนึ่งนั่นแหละ เพราะตอนแรกเอาดวงหนึ่งเป็นอารมณ์นะ ดวงหนึ่งเอาอากาศเป็นอารมณ์เราต้องไล่ต่อมาดวงหนึ่งเอาอากาศเป็นอารมณ์ดวงสองเอาดวงหนึ่งเป็นอารมณ์เพ่งว่าวิญญาณนั่นแหละไม่มีที่สิ้นสุดพอดวงสามนี่ครับรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ละเอียดพอ พอยังไม่ละเอียดพอปุ๊บก็เลยไม่เอาละไม่เพ่งจิตละ ไม่เพ่งดวงที่หนึ่งแล้วแล้วเพ่งอะไร เพ่งความไม่มี ที่ผมบอกว่านัตถิภาวะบัญญัติความไม่มีอารมณ์ ความไม่มีอากาสานัญจายตนะฌานจิตก็คือการไม่มีอรูปฌานดวงแรกที่อรูปฌานดวงสองเพ่งอยู่ พออรูปฌานดวงที่สามก็คือไม่ได้เพ่งดวงที่สองนะ ไม่เอาดวงที่หนึ่ง งงไหมครับ ถ้าไม่งั้นก็เดี๋ยวค่อยไปนั่นอีกทีหนึ่งอันนี้เรามาดูตามนี้ก่อนก็คือ ดังนั้นการที่ไม่เอาดวงแรกเนี่ย การที่ไม่เอาอารมณ์ของ ไม่เอาอารมณ์แล้วกันนะตรงนั้นเรียกว่านัตถิภาวะบัญญัติ สมมติการที่เราไม่ยินดียินร้ายกับอารมณ์เรื่อยๆก็คือนัตถิภาวะบัญญัติจริงๆแล้วไม่ได้ทำยาก คำว่าไม่ได้ทำยากก็คือเมื่อไหร่ที่เรา ไม่รับอารมณ์ตามความเป็นจริงเราชอบอยู่กับความว่าง นึกออกไหมครับหมายความว่าพอเรารับอารมณ์แล้วเรามีความรู้สึกว่าก็กลับเข้ามาข้างในกลับเข้ามาข้างใน พอกลับเข้ามาแล้วเนี่ยความว่างนั้นน่ะมันเป็นบัญญัติอย่างหนึ่ง ซึ่งบัญญัติตรงนั้นน่ะบัญญัติของความไม่มีอารมณ์ นั้นความบัญญัติเนี่ยก็คือนัตถิภาวะบัญญัติก็คือบัญญัติแห่งความเป็นไป โดยความไม่มีอะไรหรือบัญญัติความไม่มีแห่งอารมณ์ ถามว่าการไม่มีอารมณ์เนี่ยเป็นอารมณ์ไหม มันไม่มีอารมณ์จริงไหม จิตเป็นธรรมชาติที่ รู้อารมณ์การที่เราไม่เอาอารมณ์เราไปอยู่กับความว่างความว่างนั้นเป็นอารมณ์อย่างหนึ่งเรียกว่านัตถิภาวะบัญญัติ ถ้าไม่ใช่อากินจัญญายตนะฌานที่ไปเพ่ง เราเอาโลภะไปเพ่งได้ไหม ได้ถ้าเราเรียนในมาติกาเราจะรู้เลยว่า นัตถิภาวะบัญญัติสามารถเป็นอารมณ์ของโลภะก็ได้ นั้นถ้าเป็นอารมณ์ของโลภะที่เราทำกรรมฐานกันอยู่แล้วเราไม่เอาอารมณ์ตามความเป็นจริงไม่ยินดียินร้ายกลับไปตรงนั้นเนี่ยกลับมีโทษโทษยังไงเอ่ย ถ้าเป็นสมถะ เราเพ่งความว่างนั้นอย่างเดียว จิตจะลึกเข้าไปเรื่อยๆไม่รับอารมณ์จนกระทั่ง หลงนิมิตจิตจะฟั่นเฟือนเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ว่างจะมีนิมิตปรุงแต่ง อันนี้ถึงกับบ้าได้นะครับแต่ถ้าเป็นวิปัสสนาเราไปปฏิบัติเหมือนพระอรหันต์ไม่ยินดียินร้ายคือไปปฏิบัติในผลของท่านพอเราทำจิตไม่ยินดียินร้ายแสดงว่าสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ากิน ดังนั้นการที่เราทำแบบนี้แสดงว่าเราไม่รับอารมณ์ตามความเป็นจริงแสดงว่าเราไปสร้าง ความว่างเอาไว้ พอไปอยู่กับตรงนั้นปุ๊บก็รับอารมณ์น้อย ก็รับอยู่กับความว่างก็จะมีความรู้สึกว่าหมดกิเลสอันนั้นก็คือการเพ่งความว่างของการที่จะไปเจริญวิปัสสนาเนี่ยไม่อันตรายมากแต่ คิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์เพราะว่าหมดกิเลสเพราะว่าเข้าไปลึกแต่ว่ายังออกมาตรวจสอบว่าออกมาทางตาอ้าวยังมีกิเลสอยู่ก็กลับเข้าไปใหม่ ออกมาทางหูมีกิเลสอยู่ก็กลับเข้าไปใหม่ จนกระทั่ง ไม่มีกิเลส แต่จริงมีไหม การปฏิบัติก็คืออริยมรรคมีองค์8เนาะดังนั้นการที่เราไปปฏิบัติไม่รับอารมณ์ตามความเป็นจริงตั้งแต่แรกเราจะไม่เห็นกิเลสนะครับดังนั้นตัวนัตถิภาวะบัญญัติตรงนี้เนี่ยถ้าอรูปฌานเข้าไปเป็นอารมณ์เนี่ยไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าจิตเขามีกำลัง นะก็คือหมายความว่าไม่เขาเรียกเอ่ยสัญญาที่จะปรุงแต่งให้เกิดนิมิตหลงนิมิตจะน้อยเพราะอะไรเอ่ย ถ้าเราเอาโลภะเราไปเนี่ยถามว่าสัญญาเราเยอะไหม สัญญาเราเยอะดังนั้นถ้าเผื่อเราไปอยู่กับความว่างจิตเราจะปรุงแต่งสัญญากับเวทนา แต่ถ้าเป็นอากินจัญญายตนะสัญญาเหลือน้อยไหม แทบจะไม่เหลือแล้วเนาะดังนั้นจึงทำให้ไม่ได้มีการปรุงแต่งกับการที่เพ่งความว่างนั้นเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือในฌานจิตที่3อรูปฌานจิตที่3เพ่งอะไรครับ เพ่งความไม่มีของ วิญญาณดวงที่1นะครับ ส่วนอันเดี๋ยวมาดูคำศัพท์นิดนึงอากินจนะอะไรอะไรก็ไม่มีนิดหน่อยก็ไม่มีก็คือตอนแรกเรามีจิตเป็นอารมณ์อยู่ตอนแรกเรามีอะไรเป็นอารมณ์ครับแรกเริ่มมีอากาศเป็นอารมณ์ อันที่สองก็คือมีจิตนั่นแหละมีวิญญาณดวงแรกนั้นเป็นอารมณ์ดวงที่สามก็คือการไม่เอาดวงแรกเป็นอารมณ์ทิ้งแล้วเมื่อก่อนเราเคยเพ่งดวงแรกอยู่คนนี้บอกไม่เอาแล้วแล้วก็มาเอานัตถิ คือบัญญัติอย่างหนึ่งพอมาเอานัตถิแล้วเนี่ยเรามาดูต่อ อายตนะเป็นที่ตั้งก็คือการไม่เอา อรูปฌานดวงที่หนึ่งไปเนี่ย เอาอากินจัญญะนั่นเองเป็นอายตนะก็คือเอาความไม่มีของอรูปฌานดวงที่หนึ่งเป็นที่ตั้ง เอาตัวนั้นเป็นอารมณ์ของรูปฌานดวงที่สามชื่อว่าอากินจัญญายตนะฌานจิตบริกรรมคำว่าไม่มีไม่มีไม่มี นะครับ มาดูเนวสัญญานาสัญญายตนะหมายถึง อารมณ์อันละเอียดยิ่ง ก็คือหมายความว่าอรูปฌานดวงที่สามเนี่ยจะมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ เป็นการเพ่งผู้รู้อารมณ์อีกหนึ่งครั้ง งงไหม ตอนแรกดวงแรกเราเพ่งอะไร ดวงแรกเพ่งอากาศดวงที่สองเพ่ง ดวงแรกก็เพ่งผู้รู้ ดวงที่สามเพ่งความไม่มี อารมณ์ของดวงแรกทิ้งดวงแรกไปดวงที่สี่ มาเพ่งดวงที่สามใหม่ เพราะเขาคิดว่าความว่างเนี่ยที่บอกว่าไม่มีอะไรแล้วนึกว่าบริสุทธิ์แล้วนะที่ผมบอกว่าเวลาเราเพ่งความไม่มีอะไรเนี่ย อาจจะคิดถึงความหลุดพ้นเลยก็ได้ว่า กิเลสเราไม่มีแล้วไม่มีอะไรเหลือเลยนิดหน่อยนึงก็ไม่มี แต่ สักพักหนึ่งเนี่ยด้วยลักษณะความละเอียดของจิตหรือกำลังของจิตดันไปเห็นว่าไอ้ความไม่มีอะไรเนี่ยแล้วใครไปรู้ ใครไปรู้ความไม่มีอะไร ใครรู้ความไม่มีอะไรครับ ก็อากินจัญญายตนะใช่ไหมแสดงว่าก็ปีเจ็ดเห็นจิตอีกทีหนึ่งเห็นว่ายังไม่ได้ละเอียดพอยังมีคนไปรู้ความไม่มีอะไร ดังนั้น ดวงที่สี่เนี่ยจึงเห็นดวงที่สามแต่ดวงที่สามเนี่ยจะบอกว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่ จะไม่มีเลยก็ไม่ใช่เพราะเห็นอยู่ จะบอกว่ามีก็ไม่ใช่เพราะว่า มันเอาความไม่มีเป็นอารมณ์แล้วอ่ะมันจะบอกว่ามีก็ไม่ใช่แต่บอกว่าจะไม่มีเหรอ ก็เห็นอยู่นี่มันยังมีจิตอยู่ มันเหมือนกับน้ำมันในกระทะถามว่าน้ำมันที่เคลือบในกระทะเนี่ยมีไหม มีไหมครับ ก็เทแล้วก็ไม่เห็นมี แต่ถ้าเอามือจับก็มีตกลง จะมีก็ไม่ใช่จะไม่มีก็ไม่ใช่คือลักษณะการที่เราเห็นความไม่มีมาแล้วอ่ะเรามีความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะ แต่เรากลับเห็นว่ามีดังนั้นเราก็บอกว่า จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่เพราะว่าเราเห็นความไม่มีมาแล้วนะ จะไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่จะมีสัญญาก็ ไม่ใช่อีกนะดังนั้นก็คือ ก็เลยเป็นเนวสัญญานาสัญญาเจตนะนะครับฌานจิตเนวสัญญาคือไม่ใช่สัญญาณอสัญญานะตรงนี้เป็นณอสัญญา ไม่ใช่สัญญาก็ไม่ใช่คือหมายว่าสัญญาเนี่ยจะบอกว่าไม่มีสัญญาเนี่ยไม่ใช่ แต่บอกว่าไม่ใช่สัญญาก็ไม่ใช่อีก งงไหมครับ ถ้างงค่อยไปเรียนในปริเฉทที่9นะครับ ดังนั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะได้แก่อรูปฌานดวงที่3นั่นเองก็คือหมายความว่าจะบอกไม่มีสัญญาเนี่ยได้ยังไงล่ะในเมื่อมันมีอยู่อ่ะมันมี คนที่เพ่งความไม่มีอะไรอยู่ นะครับ ก็บริกรรมว่าอากินจัญญายตนะนั้นน่ะสงบสงบสงบก็คือหมายความว่าคือยังเห็นมีอากินจัญญายตนะอยู่อันนี้ก็คือควรเป็นความละเอียดที่สุดของ สมาธิไม่มีละเอียดกว่านี้แล้ว นะครับ คราวนี้ก็จบในเรื่องของ อรูปาวจรจิต12